สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะใน Beyond Beauty by ดร.Nida ว่ากันด้วยเรื่องของเคล็ดลับ ความสวยความงามที่จะนำมาฝากกันอยู่เป็นประจำ กับหมอแพทย์หญิงสุ Nida ยุทธโยธินค่ะ และในวันนี้นะคะ หมอมีประเด็นฮอตฮิตค่ะ ที่แน่ใจว่าน่าจะต้องกระแทกใจของใครหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัย 40 up หรือแม้แต่ 50 up เหมือนหมอเนี่ยแหละค่ะ จะถ่ายรูปนี่ก็ต้องใช้แอปตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงมีคนไข้หลายๆท่านเนี่ยที่เข้ามาสอบถามหมอว่าคุณหมอคะในปัจจุบันเนี่ยจะมีเทคนิคอะไรไหมที่จะทำให้เราดูเด็กดูดีเหมือนในแอป แต่ว่าไม่ต้องใช้แอป เป็นไปได้ไหมคะที่จะมีใบหน้าที่เรียว แต่อิ่มฟูดูน่ารักเหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์อะค่ะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะหมอจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่ทำให้เราดูเด็กดูดี มีใบหน้าที่เรียวเล็กเด็กตึง แบบเป็นธรรมชาติเห็นผลทันที และที่สำคัญไม่เจ็บด้วยค่ะ เทคนิคพิเศษนี้นะคะ มีชื่อว่า Baby Lift Inside Out Lifting ค่ะ เป็นเทคนิคพิเศษที่หมอคิดค้นและออกแบบขึ้น โดยใช้ระยะเวลาเกือบ 2 ปีสำหรับผู้ที่ต้องการจะมีหน้าเด็กดูดี แต่ไม่อยากทำศัลยกรรมค่ะ ด้วย 2 เทคโนโลยีล้ำสมัย Import โดยตรงจากต่างประเทศมูลค่าเกือบ 10 ล้านบาท ทำให้ Baby Lift ฉีกกฎของการยกกระชับใบหน้าแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิงค่ะ เทคนิคเดิมๆ ได้ใบหน้าที่เพรียวกระชับก็จริงแต่ขาดความเต่งตึง จึงทำให้ดูไม่เด็ก ส่วน Baby Lift ได้ทั้งความเพรียวกระชับเต่งตึงดูเด็กดูดีอย่างเป็นธรรมชาติมากค่ะ การฉีดฟิลเลอร์ทำให้เราเต่งตึงก็จริง แต่ขาดความเป็นธรรมชาติ Baby Lift เนี่ยได้ทั้งความเต่งตึงเพรียวกระชับ และความเป็นธรรมชาติครบจบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะ จากประสบการณ์กว่า 22 ปีของหมอในด้านเลเซอร์ หมอได้ดึงจุดเด่นของเทคโนโลยีทั้งสองชนิดมาผสานกันเป็นเทคนิคพิเศษเฉพาะตัวที่ไม่มีใครสามารถที่จะลอกเลียนแบบได้ค่ะ เริ่มต้นจากการคืนความเต่งตึงจากโครงสร้างภายในสู่ภายนอกชั้นผิว ด้วย Super Smooth Inside Lifting ด้วยเออร์เบียม 2940 นาโนเมตร นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ที่มีการยิงเลเซอร์จากภายในเยื่อบุช่องปาก เติมเต็มร่องแก้ม ร่องปาก มุมปากยก ริมฝีปากอิ่มฟู พวงแก้มเต่งตึงและดูอ่อนเยาว์ค่ะ แล้วตามด้วยการยกกระชับกรอบหน้าให้เรียวได้รูปจากภายในสู่ภายนอกชั้นผิว ด้วย Super 4D Outside Lifting PL Laser Energy 1064 นาโนเมตร เพื่อกระชับความหย่อนคล้อยจากภายนอกสู่ภายใน กระชับกรอบหน้าให้เรียว ดูมีมิติโดดเด่น ผิวแน่น ตึงกระชับลดเลือนริ้วรอย ผิวเนียนใสอ่อนเยาว์ล็อกผิวเด็ก Baby Lift เหมาะกับทุกคนที่ต้องการที่จะดูเด็ก ดูดี มีใบหน้าที่เรียวเล็กเต่งตึง เป็นธรรมชาติและเห็นผลทันทีสำหรับคนที่กลัวความเจ็บนะคะ และไม่อยากที่จะทำศัลยกรรม เราไม่ต้องพึ่งมีดและไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์ด้วยค่ะ